สวัสดีครับผมคือบีมผมจะมาทำคลิป หา ทำ quest เอ่ม Halloween ใน City BanNa กัน นี่ไง ก็คือให้กดคุยกับคนนี้ อ่า แล้วตามผมมาครับ ผมจะบอกว่าตัวแรกว่าอยู่ตรงไหน คุณจะมันจะอยู่ใกล้ๆกับบอลลูนตรงนี้ครับเนี่ยฟักทองใกล้ๆกับบอลลูน มันจะมี บันไดอยู่ เนี่ยให้เราขึ้นไปครับจะเป็น obby แล้วก็กระโดดไป แล้วเราก็ได้ตัวหนึ่ง เยี่ยม ตัวที่สองนะครับมันจะอยู่ร้านตรงนี้ครับใกล้ๆกับ รถตรงนี้ ร้านส้มตำ แล้วเราก็เก็บเข้าไป แล้วก็ได้อันที่สองได้สองอัน เย่ ได้สองอันต่อไปอันที่สามครับมันจะอยู่ตรงใกล้ๆโรงสล็อตอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ แล้วให้เก็บเข้าไปปุ๊บก็ได้สามอันแล้ว อ่า เหนือฝั่งนี้มั่ง เหนือมาฝั่งนี้ครับใกล้ๆกับร้านรถนะครับกับ ร้านแกขนมจะมีออบบี้ตรงนี้ให้เรากระโดดไปกดวิ่งชิปแล้วก็กระโดดไปแล้วก็เก็บได้ เอาเก็บดิ ไม่เก็บอะ ไม่เก็บโอเคเก็บได้สี่อันแล้ว เราก็ต้อง เราเก็บตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเดินมาถึงโรงเรียนตรงนี้ คุณผู้ชมเห็นผีตรงนี้ไหม นั่นแหละเห็นผีตรงนี้เราก็เก็บผีตรงนี้ไป อ่าแหละ เก็บผีตรงนี้ เก็บ มันก็ช้าหน่อย โอเคเก็บผีเสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้ต่อ ถ้าเราเดินมาตรงนี้ ถ้าเราเดินมาตรงนี้คุณผู้ชม เราก็เดินมา มันจะมีบ้านผีใช่ไหมคุณผู้ชม ถ้าเราเข้าบ้านผีไป เข้าบ้านผี ตรงนี้ครับใกล้ๆกับวัดเราเลยเข้าไปในบ้านผีกัน แล้วก็บ้านผีนี้ครับเข้าไป แล้วเราก็เจอกับผีตัวนี้ครับเหลือตัวสุดท้ายผมกำลังหาอยู่ว่าผมก็ลืมเหมือนกันว่ามันก็อยู่ตรงไหน โอเคแล้วออกจากบ้านผี ตรงนี้ เอ่อแล้วเราก็เดินออกมาจากวัดก่อน ให้เราเดินมาตรงนี้ครับคุณผู้ชม ให้เราเดินมา แถวนามั้งอ๋อเรารู้ผมรู้ละให้เดินมาแถวนาแล้วครับ ใกล้ๆนี่แหละ ตรงนี้ครับ สถานีตรงนี้มีผีตัวนี้อยู่ เสร็จให้เราเก็บ มันไป ลองเก็บดิ เก็บ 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 โอเค เราเก็บได้แล้วเราจะได้ของแล้ว achievement มา นี่ achievement เราจะได้ท่าเต้น อาจจะผมโชว์ให้ดูเลย เราจะได้ท่าเต้นซอมบี้แบบนี้ zombie dance แล้วอีกอย่างเราจะได้อันนี้มา spider box ของอันนี้ อันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย อันนี้ขอไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ